บังไพร เสน่ห์ของการเข้าป่าล่าสัตว์เมื่อในอดีตนั้นมันคือการผจญภัยเพื่อการไล่ล่า แต่การใช้ชีวิตในป่าเกิดเต็มไปด้วยอันตราย นอกจากเหล่าสัตว์ร้ายผีสางนางพรายอันตรายอีกประการที่เหล่าพรานต้องระวัง นั่นก็คือลูกปืน ก่อนที่จะกล่าวถึงเหตุผลนี้ขอกล่าวถึงวิธีล่าสัตว์ป่าเสียก่อนเพื่อจะได้ไม่สงสัยคือการล่าสัตว์ป่ามีสองวิธีวิธีที่หนึ่งนั้น ผู้ที่คอยยิงสัตว์จะเป็นกี่คนก็ตามต้องอยู่ในที่สูงกว่าพื้นดินอยู่ห่างกันบ้างชิดกันบ้าง และมีข้อสัญญากันว่าต้องยิงให้ลูกปืนหรือหันปากกระบอกปืนลงสู่พื้นดิน วิธีที่สองนั้นพวกที่เคยยิงสัตว์ต้องนั่งให้เป็นปีกา และมีข้อสัญญากันว่าเมื่อเวลายิงปืนต้องหันปากกระบอกปืนไปสู่กึ่งกลางของช่องปีกานั้นเสมอทั้งสองวิธีนี้ต้องมีพวกไล่สัตว์อีกพวกหนึ่งต่างหากจากพวกยิง พวกไล่สัตว์ต้องพยายามไล่ให้สัตว์วิ่งไปสู่พวกที่คอยยิงนั้น เมื่อพออสสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าข้าราชการทั้งทหารและพลเรือนบางท่านที่จังหวัดน่าน เห็นเป็นการสนุกพร้อมกันตกลงกันว่าจะไปยิงสัตว์ป่าในวันเสาร์อาทิตย์ ผู้ใดจะไปแต่วันเสาร์แล้วเลยถึงวันอาทิตย์หรือจะไปแต่วันอาทิตย์ก็ได้ ครั้นถึงวันกำหนดพวกที่ไปแต่วันเสาร์ก็ได้ทำการล่าสัตว์ป่าโดยใช้วิธีที่สอง ในขณะที่นั่งคอยยิงสัตว์คนหนึ่งในพวกที่นั่งคอยยิงสัตว์นั้นได้เห็นเป็นนกยูงผ่านมาในปีกานั้น จึงยกปืนขึ้นยิงกระสุนไปถูกพวกเดียวกันเข้าคนหนึ่งถึงบาดเจ็บสาหัสจึงช่วยกันหามผู้ป่วยไปไว้ที่ข้างแม่น้ำตั้งใจว่ารุ่งขึ้นวันอาทิตย์จะหามลงเรือมาส่งยังบ้าน ครั้นรุ่งขึ้นวันอาทิตย์พวกที่นัดไว้ก็มาถึงก่อนนำคนเจ็บกลับบ้าน เมื่อพวกวันอาทิตย์เยี่ยมผู้ป่วยแล้วจึงพร้อมใจกันว่าเมื่อเรามาถึงแล้วต้องไล่ยิงสัตว์จึงเริ่มทำการไล่โดยใช้วิธีที่สองเหมือนกัน ในระหว่างพวกที่ไล่สัตว์กำลังทำการไล่สัตว์อยู่นั้น ในพวกที่คอยยิงสัตว์ผู้หนึ่งได้ไล่เห็นไก่ป่าเข้ามาจึงยกปืนขึ้นยิง แต่กระสุนปืนไปถูกคนหนึ่งในพวกเดียวกันเข้าอีกมีบาดเจ็บสาหัส เมื่อมีเหตุเป็นคำรบสองเกิดขึ้นแล้วก็ช่วยกันหามผู้ป่วยลงเรือมาส่งบ้าน และพวกเหล่านั้นก็พากันกลับบ้านส่วนคนทั้งสองที่ต้องกระสุนปืนก็ยังมีกุศลอยู่บ้าง เป็นแต่ต้องทนทุกข์ลำบากที่บาดแผลไม่ถึงแก่ความตาย เพียงให้รู้สึกโทษที่ตนตั้งใจกระทำบาปบาปจึงตักเตือน